สวัสดีครับ ก็ วันนี้เนาะ ผมยืนตรงนี้ก็น่าจะรู้แล้ว <chuckles> ก็คืออันนี้ขอเกริ่นไว้ก่อนว่า สำหรับ ผู้เล่นใหม่ หรือคนที่ยังไม่รู้นะครับ ว่า ไอ ตัวหินเนี่ย คือเวลาเราไป process มันจะ มีโอกาส drop นี่ด้วยนะ เป็น นี่ครับก้อนทองคำ แล้วก็ นักเก็ต ทองแดง เศษโลหะ พวกนี้นะ ก็คือ เราจะไป process ตรงไหน ซึ่ง อีกอย่างที่ drop ก็คือเป็นเพชรเนาะเพชรก็ process ตรงนี้ได้ ข้างๆกัน แล้วพรุ่งนี้ จะไป process ที่ไหน ก็คือ จุด process นะครับเปิดแผนที่แล้วก็ย่อขึ้นเลย อยู่ด้านล่างนี่เลยนะ เห็นตัวนี้ไหมครับ เตาหลอม ก็คือ174ตัวนี้ เลยเนี่ย มาร์กไว้ก็ได้แล้วก็มา เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่า หน้าตาหลอมเป็นยังไงเนี่ย โอเค อะไรอะ อันนี้คืออะไร แป๊บนึง มันไปได้หลายทางครับ ก็แล้วแต่สะดวกทุกคนนะ ก็จุดนี้954แยกเหล็ก อย่าลืม สำหรับคนที่ต้องการ เหล็กนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ จะ1 ทุ่มแล้ว อันนี้เลยนะ ผมอัดวันที่18เลย เดี๋ยวก็ อัดเสร็จเดี๋ยว ตัดแล้วก็ลงเลย ใครเจอในเมืองก็ทักทายได้ ถ้าผมไม่ตอบก็คือ พับจอดู YouTube <chuckles> โอเค ไปเรื่อยๆครับ ไฟฉุกเฉิน อยากได้แบบ รถ OC บ้างนะ แต่ว่าไม่ใช่สายเติม <chuckles> ผมไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น เนี่ยครับ ขับไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ เลี้ยวตรงไหนอะ แป๊บนึง ลืมทาง ตรงนี้ก็ได้ มันไป ได้หมดครับ ทุกทาง เพราะว่าจุดหมายมันก็คือเตาหลอม จุดนั้นจุดๆเดียว พอ2ทุ่ม ว่าจะมาจกน้ำมันน่ะ ผมหนีตำรวจไม่เก่งเลย นับวิเสร็จปุ๊บ ยางแตกปั๊บ นี่ครับทุกคน เห็นไหม มินิแมปข้างล่าง เตาหลอมอยู่ข้างหน้า ตรงนี้ ก็ ใกล้ๆจุดเก็บกัญชาเลยนะ ตรงนี้นะครับ ทางเข้าก็อยู่ข้างล่าง นี่เลย 174 นี่ครับ ก็มาถึงนะ ก็จอดรถไว้แถวนี้ แล้วก็อย่าลืมล็อกรถนะครับ เราก็เดินเข้าประตูนี้นะครับผม ตรงนี้ มาเดินตามทาง นี่ครับผม ข้างหน้า นี่เลยตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีขึ้น นี่ไง กด E นะครับผม แล้วก็ ทำได้เลย ใช้ลูกศร เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมด ขอบอกไว้ก่อนว่า ในการหลอมพวกเนี้ยครับ ก็คือมันจะใช้ 2 ต่อ 1 2 ต่อ 1 คือยังไง เนี่ย ผมมี ทองแดง 1,400 ใช่ไหม มันก็จะใช้ 2 อัน หลอม แล้วได้เป็นแท่งทองแดง 1 อัน ก็เป็น 700 อัน น่าจะเข้าใจนะ <chuckles> ประมาณนี้ นะครับ ถ้ามันเป็นเลขคี่ มันก็จะปัดทิ้งนะ ก็คือ เรากดหลอมไป จะหมดตัว กด E เลือกอันที่จะหลอม แล้วก็กด Enter ครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่ เห็นไหม แล้วก็กด E อีกรอบ ทำให้หมดเลย เรื่อยๆ เฮ้ย ไม่ใช่ กด E นี่ เราก็จะได้แท่งทองแดง เอ้ย แท่งทองแดง แท่งทองคำ แล้วก็เหล็ก นี่ โอเค ผมแนะนำนะ ไอตัวทองแดง ให้เอาไปขายตรงตลาดโลก เพราะว่าคนส่วนน้อยที่จะรับนะ ทองแดง ขายตรงนี้ได้เลยครับ แท่งละ30ส่วนอันเนี้ย อันนี้ใช้เยอะมาก ทองคำเหล็ก ขายได้ครับ ทองคำเรทอยู่ที่ 120 ถึง 130 อันนี้สำหรับโพสต์ขายเนาะ แล้วก็เหล็ก 50 ถึง 60 ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าอยากได้กำไรเพิ่มอีกหน่อย ก็ไปเลเวลเหลืองครับ แล้วก็วาร์ปไปตลาดมือสอง ไปตั้งร้านขายได้เลย โอเค ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้าง พอเข้าใจไหม <laughs> แล้วเจอกันครับ